สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่อ้อนก็มีเมนูมานำเสนอเนาะพี่น้องจ้า ลวกปลาหมึกเนาะพี่น้องจ้า ซื้อมาแต่บิ๊กซี เอ็นแก้วมันพี่น้องจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า ลวกมาฮ้อนๆเลยพี่น้องจ้า เอ็นแก้วปลาหมึกพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บมากพี่น้องจ๋า